นครศรีธรรมราชน่าจะมาจากสร้อยพระนามของปฐมกษัตริย์ผู้ครองนครศรีธรรมราชคือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนครอันงามสง่าแห่งพระราชาผู้ทรงธรรมและธรรมของราชานครแห่งนี้ก็คือธรรมแห่งพระพุทธศาสนา หลักเมืองหรือศาลหลักเมืองที่มีชื่อเสียงและมีคนรู้จักมากในประเทศไทยหลักเมืองนครศรีธรรมราชด้วยประวัติการสร้างนั้นเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือจตุคามรามเทพหรือจันทรภานุคือเทวดารักษาเมืองเหนือสุดเป็นเปลวเพลิงอยู่บนยอดพระเกศคือยอดชัยหลักเมืองรูปแบบการแกะสลักจินตนาการจากความเชื่อในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานซึ่งเคยมีอิทธิพลต่อศิลปกรรมในภาคใต้และนครศรีธรรมราชแต่ครั้งโบราณที่มีความงดงามและกลมกลืนจนเกิดเป็นบรรยากาศศิลป์ที่สมบูรณ์ที่สุดจนได้รับการเปรียบเปรยว่าเหมือนดั่งเทวดามานิมิตไว้ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญเป็นมิ่งขวัญชาวเมืองนครศรีธรรมราช วัดธาตุน้อยหรือวัดพระธาตุน้อยตั้งอยู่ในเขตตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งขึ้นโดยความประสงค์ของพ่อท่านคล้ายพระครูพิสิทธิ์อรรถการพระเกจิอาจารย์ที่ชาวใต้เลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงยิ่งรูปหนึ่งซึ่งศิษยานุศิษย์และประชาชนที่เคารพนับถือศรัทธาพ่อท่านคล้ายได้เชื่อถือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นท่านมักจะให้พรกับทุกคนขอให้เป็นสุขเป็นสุขพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ได้ชื่อว่าเป็นเทวดาเมืองคอนเทพเจ้าแห่งแดนใต้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ความนอบน้อมหมายถึงหัวใจของคาถาพุทธศาสนา อักขระนะโมนั้นเป็นอักษรปรวะของอินเดียโบราณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งห้วงทะเลใต้ใช้เป็นเครื่องรางของขลังป้องกันพยันตรายแล้วพัฒนามาสู่เครื่องประดับของที่ระลึกของขวัญและของฝากให้กับคนที่ตนรักนับถือไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยคอจี้กำไลเครื่องประดับหัวนโมเป็นเม็ดเงินแท้มีการตอกตรานโมลงอักขระเป็นพลังศรัทธาและความเชื่อ สายน้ำผืนป่าภูผาล้อมในอ้อมกอดขุนเขาเรื่องราวเขาขุนน้ำความงดงามทางธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ดุจสวรรค์บนดินถิ่นบ้านกำโลนอำเภอลานสกานครศรีวิถีชุมชนวิถีคนวิถีป่าคนอยู่คู่ป่ายังลงตัวได้อย่างไรต้องไปดูสักครา เขาว่าที่นี่อากาศดีที่สุดในเมืองไทยหลายคนรักหลงไหลติดใจในชุมชนแห่งนี้คีรีวงศ์ บริเวณน้ำตกเหนือฟ้าที่ตำบลพิปูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติถูกประกาศให้เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวที่เงียบสงบนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปพักผ่อนเพราะต้องการสัมผัสแหล่งน้ำที่สะอาดท่ามกลางธรรมชาติอากาศที่บริสุทธิ์ อ่างเก็บน้ำกระทูนสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้แหล่งท่องเที่ยวในตำบลกระทูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีทิวทัศน์ของทะเลสาบที่รายล้อมไปด้วยทิวเขาสวยงามจนถูกขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ น้ำตกคลองจังเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงหมู่สี่ตำบลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นน้ำตกที่สวยงามมากแห่งหนึ่งในภาคใต้ไหลจากเทือกเขาเหมนซึ่งเป็นยอดเขาที่มีความสูงรองจากเขาหลวงและเขานันในเทือกเขานครศรีธรรมราชในบริเวณน้ำตกยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำใสไหลตลอดทั้งปี คลองจังนั่งร้านโกปีข้างสถานีรถไฟเก่าแก่ร่วมร้อยปีสถานีรถไฟคลองจังตั้งอยู่บ้านคลองจังหมู่สี่ตำบลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นสถานีรถไฟระดับสามของทางรถไฟสายใต้ที่ยังเปิดใช้บริการ ร้านกาแฟโกชิ่ง ตลาดนาบอน รุ่นที่สาม โดยมีคุณคมสันรัศมีพงศ์ผู้บริหารร้านต่อจากรุ่นพ่อ ด้วยความที่เป็นร้านเก่าแก่ราว แปดสิบ ปีของชุมชน จึงเป็นจุดนัดพบของผู้คนในท้องถิ่น และคนต่างถิ่นที่แวะเวียนมา เป็นสภากาแฟยามเช้า นอกจากเครื่องดื่มรสชาติกลมกล่อมแล้ว ยังมีขนมจีบ ซาลาเปาแป้งโบราณ ทำเองทุกขั้นตอน ขนมโบราณ ตำนานขนมแปะโอ่งร้อยปีของดีนาบอน เมื่อก่อนขนมชนิดนี้นิยมนำไปทานในสวนยาง จะร้อยเชือกเป็นพวงผูกรอบเอวไว้ คิดถึงเมื่อไหร่ก็ทานได้สะดวก อิ่มได้ทุกที่ที่มีแปะโอ่ง ทานกับโกปีก็อร่อยดี ในยุคสมัยนั้นคืออาหารชั้นเยี่ยม และได้นำขนมมาต้มจืดแทนเนื้อสัตว์ได้อีกด้วย ชาวบ้านเรียกขนมชนิดนี้ตามลักษณะกรรมวิธี อำเภอนาบอนเป็นชุมชนเล็กๆที่น่าอยู่ ผู้คนน่ารัก วิถีชุมชนสังคมชาวจีนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยังมีเห็นได้ชัดถึงทุกวันนี้ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ และทะเลหมอกของเขาเหมนในยามเช้า นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด โอกาสหน้าต้องมาเยือนสักครา